หลังจากนั้นป๊บ คนถล่มทลายเลยทั้งที่ตอนนั้นเชนบอกผมว่าคุณตังอย่าเปิดให้หมอหรือว่าคนเป็นโควิดอยู่เลยเพราะว่าเดี๋ยวโควิด หมดป๊บเชื้อโรคมันจะอยู่ที่โรงแรมเราคนจะไม่กล้ามาเขาก็คิดอีกแบบนึงนะก็ดูเหมือนถูกใช่ไหม
กลัว
แต่ผมคิดว่าถ้ามันอย่างนี้ก็แปลว่าโรงพยาบาลก็มีใครไปแล้วล่ะพวกเราก็ไม่ต้องไปโรงพยาบาลเราก็ตายหาหมดอยู่ดีอ่ะใช่ไหม ใช่ไหมก็เชื้อโรคอ่ะก็โรงพยาบาลไปไม่ได้หมดแล้วเราจะมีชีวิตอยู่ไหมอ่ะ
อ่า
ก็แปลว่าไม่มีโรงพยาบาลใช่ไหมแต่จริงๆมันไม่ใช่นะ เชื้อโรคมันก็ฆ่าได้มันก็สามารถเวลาผ่านไปได้แต่สิ่งแน่ๆคือเราได้ทำความดีโอกาสยื่นมาฟ้าประทานมาให้เราแล้วเราก็คว้ามันได้ใช่ไหม อ้าวลูกค้ามาพักโรงแรมผมเจอคนเดียวแล้วกันนะไม่ต้องบอกว่าเยอะ เขาบอกว่าเขาไม่เคยมาพักโรงแรมผมและในเมืองเลยปกติเขามาปุ๊บเขาจะขึ้นดอย แต่เขามาพักวันนี้ที่ผมเจอเจ๊คนหนึ่งนะเพราะว่าคุณตันเอาโรงแรมไปให้หมอและพยาบาลอยู่ หนูก็เลยมาพักทั้งที่หนูอยากไปอยู่ดอยแต่ต้องมาอยู่กับผมวันนึงเห็นไหมว่า มันเป็นอะไรนะโอกาสที่ฟ้าประทานให้เราอ่ะ ก็เหมือนกับเชียงรายอ่ะไม่ใส่ผมไปอ่ะ มันมีที่ไหนอีกอ่ะคุณมีตังคุณมีโอกาสได้ช่วยคุณเหรอก็เหมือนโควิดอ่ะ สุขุมอะไรนะเพชรบุรีใหม่ผมเปิดตึกให้เขาอยู่อ่ะ เคยเห็นครับว่าผมใช้เงินอีก40 ล้านนะ แต่ว่าคนไข้คนแรกมาเข็นเข้ามาน้ำตาผมก็ไหลแล้ว ผมก็รู้40 ล้านผมควบคุมค่าเลยผมไม่ได้เป็นหมอนะผมสามารถช่วยชีวิตหลายคนเลยตอนนั้นศูนย์พักคอยผมนะแม่งผิดกฎหมายนะ อาศัยผมมีเพื่อน นะปูนนะ เอาจริงๆเคยผมทำผิดกฎหมายอย่างแรงด้วยจริงๆตอนนั้นเขาให้ศูนย์พักคอยทุกที่ทำเป็นศูนย์พักคอยเขียว เขียวเคยรับคนที่มีอาการหนักไม่ได้ เหลืองนี่ยังไม่ได้เลยนะผมว่า ทำเป็นแดงคือผมรับมาแต่ละคนนี่เคยต้องใช้ออกซิเจนต้องใช้โปร section ต้องมีหมอ พอดีตึกนั้นนะผมเป็นตึกอะไรนะจากนั้นผมให้หมอเช่าแล้วพอดีโควิดเขาก็ปิดเพราะคุณจีนไม่มีพอโควิดมาปุ๊บผมก็ซ่อมเสร็จภายในไม่กี่วันแล้วก็เปิดมา เชื่อไหมว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้แบรนด์อย่างที่บอกว่าไอ้การโฆษณาออนไลน์ ยิ่งกว่าออนไลน์อีกยิ่งกว่า TikTok มันเป็นข่าวที่เราไม่ต้องไปทำคอนเทนต์อะไรมันเป็นคอนเทนต์สดๆ
ตัวมันเอง
ตัวมันเองแล้วมันมีคุณค่ามากกว่าคอนเทนต์ที่เราโฆษณาพยายามสร้างให้มันบอกว่าอย่างนู้นอย่างนี้มันของปลอมทั้งนั้น set up ทั้งนั้นใช่ป่ะอันนี้เป็นคอนเทนต์ที่มันดีมากแม้ เรื่องนี้สอนเราว่ามันเป็นโอกาสของแต่ละคน
เป็นผู้ให้แล้วพอรู้ให้คนก็ประทับใจมีโอกาสก็
โอ้ยิ่งกว่าประทับใจเอาง่ายๆกัน วันนี้ผมเดินเข้าไปในแม่สายนะ <coughs> กอดผมแต่ละคนร้องไห้ทุกคนทั้งนั้นนะบ้านเขาก็อยู่ไม่ได้ผมไปทำบ้านเขาจนแบบถนนเขาโอ้โหผมเอารถแมคโครไปเกือบ50 คันอยู่เดือนครึ่งอ่ะ ใช้เงินไปเกือบ20 ล้านอ่ะ
ตอนน้ำท่วมที่โคลนมาเนี่ย
โหตอนนี้ผมกลับมา3 วันเองนะไอ้ทีมงานผมอ่ะ มีพนักงานเกือบ100 200 คนอ่ะใช่ไหมผมใช้เงินไป เกือบ20 ล้าน กินข้าวกันเป็น100 กว่าคนเกือบ200 คนอ่ะ มาเป็นเดือนอ่ะเดือนกับ10 12 วันกว่าจะกลับมา เนี่ยมันก็คือการสร้างแบรนด์ที่เมื่อกี้บอกว่า ทำโซเชียลยังไงโอ้โหไปดูเด็กคนติดตามเยอะ
ยิ่งกว่า
ยิ่งกว่า
ใช่ครับ
เนี่ย
Genuine ทำด้วยจริงใจแล้วก็ทำเพื่อให้ไม่ได้หวังผลตอบแทน
เราไม่ได้หวังแต่เราได้อยู่แล้วไงคุณทำไปเถอะแต่ถามว่าได้เท่าไหร่ไม่มีใครรู้แต่ถ้าคุณไปคิดที่ว่าจะได้เนี่ยก็ไม่ได้แต่ถ้าคุณไม่ได้คิดมันก็จะได้ ถูกไหมแต่เมื่อเราไม่ได้หวังว่าเราจะได้เราก็ได้อยู่แล้วไงมันไม่มีได้อะไรได้เท่าไหร่ไม่รู้ ถูกไหมถ้าเรามีโอกาสทำมันก็เป็นการสร้างแบรนด์สร้าง ธุรกิจให้เรา ทางอ้อม
เวลาผ่านไปไวมากครับก็เดี๋ยวอาจจะถามเป็นคำถามสุดท้ายนะครับ
เราปล่อยให้คนอื่นถามดีไหมครับ
ได้ครับได้
อะ
อาจจะขอสั้นๆครับอยากให้คุณตัน สรุปให้หน่อยว่า Key Takeaway สำหรับบทเรียนที่คุณตันผ่านมาทั้งหมดเนี่ยอะไรที่นักเรียนใน Connect เนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ได้บ้างอะครับ
ก็อย่าอยู่บ้าน อย่าคุยกับคนเดิมๆกินข้าวกับคนเดิมๆออกไปข้างนอกไม่จำเป็นต้องมาคอนเน็กอะไรหรอกใช่ไหมมีโอกาสก็ไปสัมมนาไปกินข้าวกับเพื่อนไปเที่ยวต่างประเทศไปสิ่งที่เราไม่เคย ไป นะไปเที่ยวสิ่งที่เราไม่ใช่เราชอบสิงคโปร์ไปเดสิงคโปร์ชอบญี่ปุ่นไปเดญี่ปุ่นญี่ปุ่นบางอย่างมันก็ครอบจนหมดแล้วมันมีอ่ะอย่าไปดูถูกเมืองจีนอย่าไปดูถูกลาวเขมรนะแม่งเขมรอีก5 ปี 10 ปีเขามีตึก120ชั้นนะเรายังไม่มีนะเรามีอยู่ในแบบ120ชั้นซูเปอร์ทาวเวอร์เลิกแล้วพระราม 9ของวันแบงคอกไม่รู้จะสร้างเมื่อไหร่แต่ว่ากัมพูชากำลังสร้างนะ120ชั้น2ตึก โลกมันเปลี่ยนแปลง ใช่ป่ะไม่ถามว่าเราจะเอายังไงเรารู้ต้องรู้ว่าอะไรเรารู้แล้วอะไรเราไม่รู้สิ่งที่ไม่รู้อีกเยอะเลย
รู้ว่าเราไม่รู้อะไร
สำคัญมากเลยไปหาได้ที่ไหนออกไปข้างนอกพวกเรารู้จะโอ้โหครูโง่มากเลย นะออกไป
หยุดเรียนรู้อย่าหยุดเรียนรู้แล้วไปหาประสบการณ์ข้างนอก
ใช่ปุ๊บถามว่าผมมีวันนี้ก็คือผมเป็นคนชอบท่องเที่ยวผมเป็นคนที่ชอบเรียนรู้นะชอบคบเพื่อนคบคนรวย <laughs> คบคนรวยเพราะคนรวยมันทำไมถึงรวยมันเก่งเลยมันถึงรวยมีไม่โง่แล้วมันรวยอ่ะ นะมีนะมีคนนึงไม่ได้เอ่ยชื่อนะรวยมากเลยแป๊บเดียวนะถ้าไม่มีเรื่องแป๊บเดียวมันก็จนแล้ว นะหลายคนเลยไอ้สิงแสอะไรเงี้ยไปเจอเป้านะว่าโอ้โหอะไรวะแม่งโดนหลอกไป30 กว่าล้านมันไม่มีทางเกิดขึ้นกับคนรวยที่มันฉลาดหรอใช่ไหมแต่บางคนถูกหวยขายที่ไปรวยแป๊บเดียวหมดนะเขียนนักกีฬาไหมอยู่ดีๆได้รางวัลนะชกมวยกลับมาได้รางวัล10 ล้าน 20 ล้านไปชีวิตแม่งโคตรลำบากเลยใช่ป่ะเพราะมันไม่ได้ฉลาดมันโชคดีที่ ทำ กีฬา
ช็อตเดียวได้ช็อตเดียว
ช็อตเดียวเป็นโอลิมปิกได้เหรียญทองเลยรวยขึ้นมาพอบ้านไปก็จบ อ่ะมีคำถามไหมอ่ะ
นะครับเราเปิดฟอร์
Session Q&A
Q&A นะครับใครมีคำถามยกมือได้เลยนะครับผมเดี๋ยวให้ทีมงานยกไมค์ไป
ให้ ตันมีของรางวัลมาแจกด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อจริงๆแล้วใครยกมืออ่ะ
อ่า
พอมีตอนกี้ไม่เห็นยกเลยพอมีของรางวัลยกเลย
ถามว่าอะไร
เชิญเลยครับพี่ตี
ไม่เป็นไรหรอก
หนุ่มพี่หนุ่ม
เดี๋ยวให้สองเล่มเลยที่เหลือก็ให้ไปเถอะหนังสือขายไม่ออกอยู่แล้ว
ถามหลายคำถาม
เอางั้นผมขอก่อนเล่มหนึ่ง
ทำ ให้ไปเลยคนสองเล่ม
3 ปีนี้ชาเขียวเราโตดีมากเลยแต่ตอนนี้ cap มันเต็มต่อจากนี้ S curve ของคุณตันจะเป็นอะไรอะครับ
เอาตอนนี้ก็มาเพิ่มขึ้นจากอยู่ไง ใช่ไหมแล้วต่อไปจะโตกว่านี้เพิ่มไม่รู้ นะแต่ผมไม่ได้ ผมบอกว่า 3N เคย New Business New Product New Place เคย จากประเทศอื่นๆแต่ผมพูดมาแล้ว3 ปีกว่ายังไม่เกิดเลยนะแต่ผมยังพยายามอยู่ไหม ใช่ไหมพยายามอยู่สักวันอ่ะความพยายามผมก็สำเร็จวันไหนไม่รู้ ใช่ป่ะต้องรู้เลยนะอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกแนะนำแล้วกันนะคนเราเนี่ยมันมีความโชคดีนะเก่งส่วนหนึ่งความที่เหลือคือความโชคดีของผมแปลว่าไม่ใช่โชคดีแบบดวงอะไรเงี้ยคือโอกาส มาเมื่อไหร่ผมไม่รู้แต่ถ้าโอกาสมาป๊บผมตวงผมคว้าเลยใช่ไหมงั้นเราต้องอยู่ในความสติและความพร้อมตลอดเวลาความสติก็แปลว่าเราต้องมีเพื่อนที่ดีมีหุ้นส่วนที่ดีมีครอบครัวที่ดีมีเงินอยู่พอสมควรแต่ยิ่งเยอะยิ่งดีใช่ไหม แต่ถ้าเราอยู่ในสภาพที่แบบเมาเหล้านะ ติดยาหรือว่าไม่มีเพื่อนไม่มีทุนไม่มีธุรกิจโอกาสมาเราก็ แต่เราไม่มีทุนเราไม่มีพวกเราไม่มีหุ้นส่วนมาเถอะเดี๋ยวผมตอนนี้สมมติโอกาสมาจะเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านผมก็สามารถทำได้ ใช่ไหมผมมีเนี่ยห้องนี้ตั้งหลายคนที่พอจะเรียกเป็นหุ้นส่วนได้เลยใช่ไหม เงินเรียกเลยถ้ามันเคยโอกาสแม้โอกาสเกิดขึ้น ผมเคยเปรียบเทียบโอกาสเหมือนผู้ชายคนหนึ่งสูง190นะแล้วก็มีปีกด้วยแต่ว่าหัวล้านมีผมจุกเดียว มันบินอยู่รอบตัวเราเหมือนเงินอ่ะบินอยู่แต่ว่ามันมีขามีปีกแล้วจับมันได้ไหมอ่ะยกเว้นมันเผลอ หรือว่าเราพร้อม แม้ถ้าเราพร้อมก็คือเราคว้าผมมันป๊บมันคือโอกาสมันก็คือเงินทองใช่ไหมแม้ผมว่าตื่นสติพร้อมทุกเวลา เงินผมไม่มีแต่นี่ผมไม่มี นะแม้ผมจะเอาเงินหมื่นล้านไม่ยาก 5,000 ล้านก็ไม่ยากตอนนี้แบงก์ใหญ่จะปล่อยกู้ผมนะผมยังไม่รู้จะกู้ไปทำอะไรแต่ถ้าเกิดเจออะไรดีๆนะกูพร้อมกู้พร้อมทุ่มนะ ใช่ป่ะ
เพราะที่อินโดเราตีแตก
อ๋อตีแตกแล้วตีตั้งนานแล้วเคยไม่ขาดทุนเริ่มกำไรแต่กำไรแล้วก็อุปสรรคไม่ได้มีครั้งเดียวในชีวิตนะถ้าคุณไปเที่ยวที่ผมที่เขาชีจันทร์นะผมทำอุโมงค์อันหนึ่ง ทุกอย่างผมเป็นข้อคิดหมดเลยเดินเข้าในอุโมงค์ปุ๊บแม่งเจออุปสรรคต้นไม้แม่งต้องมุดหรือจะปีน บางคนก็งงทำไมคุณตันไม่เอาต้นไม้ต้นนี้มากกว่าเป็นทัศนคติมุมมอง ชีวิตเรามีอุปสรรคเจออุปสรรคปีนเสร็จเรียบร้อยเข้าไปเดิมเจออีกแล้วอุปสรรคไม่ได้มีครั้งเดียวในชีวิตกูเขียนว่าอย่างนั้นอ่ะใช่ไหมแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆที่อินโดนีเซียขาดทุน 3-4 ปีแล้วปุ๊บมากำไรปุ๊บเจออุปสรรคอีกลงอีกตอนนี้ก็ขึ้นใหม่อีกรอบหนึ่งชีวิตไม่ได้มีครั้งเดียวนะ แล้วชีวิตเราต้องทนหลายครั้งแล้วก็ต้องเจอ มีต้มยำกุ้งมีแฮมเบอร์เกอร์แล้วมีอะไรอีกปี54น้ำท่วมยังมีโควิดแล้วตอนนี้จะมีอะไรอีกก็ไม่รู้อีกใช่ไหมมันก็มาแหละแต่เราพร้อมที่จะต้องไปต่อได้ถ้าเราเชื่อแล้วเราพร้อม
แล้วที่เขมรทำไมเหมือนเรากลับไปได้ครับแต่ยอด ลง
หุ้นส่วนผมไม่สู้เท่าไหร่ คือจริงๆมันเป็นโครงสร้างราคาที่มีปัญหา คืออย่างนี้กันทุกอย่างมันมีจุดเล็กๆนิดเดียวเองที่เรา ไม่สามารถทะลุข้อนั้นได้ ผมประสบความสำเร็จที่เขมรเพราะว่าตอนนั้นอ่ะโออิชิผมเป็นคนทำตลาดอ่ะเราเบื้องหลังให้ฟังลึกๆเลย โออิชิขาย 2,500 เรียวต่อขวด500 ซีซี ก็เหมือนกับที่กรุงเทพที่เมืองไทยเลยตอนที่โออิชินะคือ20 บาท500 ซีซี